สวัสดีครับพี่น้องอยากกินตำบักถั่วเผ็ดๆครับผม มา ตำบักถั่วครับผม อยากกินตำบักถั่ว กินตำบักถั่ว กับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง ตำบักถั่วเผ็ดๆพอได้ส่วงไข่เนี่ยครับผม โอ้ย ไล่หวัดไล่นั่นนะพี่น้อง ใส่น้ำตาลสองอย่างเด้อพี่น้องน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดง สักหน่อยบ่ใส่ชูรสเด้อครับ บ่ใส่หลายแหม บ่ใส่หน่อยแหมใส่หลาย <laughs> โอ้ย บ่ใส่ชูรสมันก็สิแซ่บจั่งใด โอเคแซ่บแล้วไปกินข้าวนำกันครับ ความปั๊บเลยพี่น้อง สีสัน บ่ต้องห่วงครับ ตำบักถั่ว ไล่บัดไล่บัดพี่น้อง ไปกินกับข้าวเหนียว ครับ เบิ่งสีสันตำบักถั่วพี่น้องบู๊ย ตำบักอย่างแซ่บเลยไล่วัดไล่วัด อันนี้ทอดซี้นหลอดครับผมมึงอู้ติดมันติดเอ็น แซ่บคัก โอ้มึงนะ
ได้ท่าหนา
เอา
ตำบักถั่วทอดเนื้อจ้าพี่น้อง
ปลา
สวัสดีครับมากินข้าวนำกัน
ใส่
นี่ บ่กินบ่ข้าว
กินไก่เบิดยัง
ที่ไก่ปลาแก้ว
ไป
เพิ่นคาดไปโรงเรียน
ทำไมพัดลมทำอย่างนี้เหรอ
ฮะ
ทำไมพัดลมมันต้องทำอย่างนี้ มาเชือด นี่ไว้ แล้วก็ เอามาใส่ตรงนี้
พักกระถึง
ติดมัน
อืม
ใส่ แล้วก็มันเอามา แล้วก็เอา มาใส่ แล้วก็
แซ่บ
เอา
นี่โคตรแซ่บเลย
ของเล็ก แล้วก็ เดินน้ำ แล้วก็ เอาไข่ เจียว แล้วก็วุ้น ใส่ แล้วก็ปิด อันนี้ไว้ แล้วก็
ไล่ไข่ไล่ไข่ ไล่วัด
แล้วก็เราเรียก ตา
อยากกินหนังเผ็ดๆ อืม
อร่อย
อืม
อร่อย
อืม
ติ๊ก แบบทำ
หลาย
ไหน
อืม อืม
ก็รู้ข้างใน แล้วก็เขียนว่า
มันเห็นมากกว่ามันยังเป็นสีดำนะ
มันไม่หยุดไม่หยุด
นี่นี่นี่
ตบยังอีก นี่แบกกระดาษทิชชู่ไหมพ่อสิ
ไม่เป็นไร
โอเค
ไม่เป็นไรลูก ไม่ใช่เรื่องใหญ่
มันจะกลับข้าวแล้ว เมื่อมันก็กินแล้วมันก็จะ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
โอ้ไม่ใช่ด้วย ไปเลย ไปเราจะมีความ
อืม นี่คือ
เข้าใจ เราจะ
บอกฮักบอก
อืม มือซูน มือซูน
ว่าจะบอกฮัก
บอกฮักเหรอบอกฮัก I love you เสือเหรอ
บอกฮักเงี้ย
แล้วเราก็จะใส่ในนี้
<laughs> บอกฮักมือ พ่อแม่นั่นบ่ เนาะ บ้านนี้มีแดดอยู่เลย
ข่อยฮ้อนข่อยเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย
ก็มีอยู่ครึ้มเนาะ
อืม เมื่อวานฝนตกเบิดมื้อ
ว่าสิไปเอาพระนำพระเจ้าแค่บ้านเลยว่าเจ้าบ่สบายบ่ต้องไปหรอก
บ่ให้ไปคนมันหลาย
อืม
ใส่
อือฮะ เป็นหยังลูก ร้องเพลงบ่
อุ้ย ติด ติดตรงนั้น
มีเรื่องตลกเว้าให้ฟัง
อืม
มัน กับ
มีหมอหนึ่งไป หมอหนึ่ง ไปกินข้าว อันนั้น
นะ
ไป
พอแล้วเหรอจ้ะ
นั่นไง
รู้ไว้นะ นี่ไง ไปกินข้าว ไปกินข้าวมันไก่นะ ร้านนั้นขายดีเด้
แล้ว
เรื่องตลกเด้อพี่น้อง เรื่อง แต่ว่าสิตลกบ่ตลกบ่ฮู้
กินนะ
ร้านนั้นขายดีมาก
ไปเขามันไกลบ่
บ่แม่นนินทาคนเด้อ อันนี้เว้าสู่กันฟัง เพิ่นขายดีมากแม่ไอ้เจ้
อืม
จักสูตรไหหลำหรือสูตรอิหยังของเพิ่นบ่ ข้าวมันไก่
อืม
เนื้อนุ่ม อร่อยนะ
อืม
ผู้ใดก็กินติดใจนะ บ่นั่นไปลองมัน ทางร้านเขาเจ้าก็หวงสูตรเนาะ
อืม
แม่นบ่ หวงสูตรเด้ ถ้าร้านใดดีๆต้องไปซื้อ วิชาต้องไปซื้อแฟรนไชส์ต้องไปซื้อหยังแหมแม่นบ่
แล้วก็ไก่เข้า ไก่ออกมา
หมอนั่น
เอาไปดู
สั่งข้าวมันไก่ เอาพิเศษเลยเจ้ นั่งกินตักได้3คำ
อืม
ยกจานไปหาเจ้เลย ยกจานข้าวมันไก่ เจ๊ ต้มไก่ยังไงว่าซั่นว่า
อืม
ทางเจ้ เอ้ยสิมาขอสูตรกูยังไงนี่บ่ว่า
อืม
ก็เบิ่งลูกค้ากูแหน่เขามาขอซื้อแฟรนไชส์ออกฮอด หนังสือพิมพ์ออกฮอด อันนั้นพุ้นชวนชิมพุ้นมื้อนั้น สิมาขอสูตรกูยังไงจั่งใด ไม่ได้ เจเลยป่ะ ไม่ได้ขายไม่ได้บอกสูตร จ้า
อืม
เก็บเป็นความลับของทางร้านค่ะ
อืม
เก็บเป็นความลับของทางร้านค่ะ เจบอกนะ
อืม จะบอกคนมากินมา
บอกบักถามว่าเจ๊ต้มไก่ไง
ไปรุดได้บ่
บอกแล้ว บอกคนมาถามมาได้ให้แล้วแหละ ผมไม่ได้อยากได้สูตรมาสั่นเจ๊ต้มไก่ยังไงไม่สุกมาสั่น นี่เนี่ยมันแดงจึงคืงอยู่เนี่ยมันน่ะ
<laughs> ที่ว่าถ้าเขามาขอสูตรบ่
เป้าตอบเขาทันทีเลยไม่ได้ขายสูตรค่ะวะนั่น ไม่ได้บอกสูตรค่ะ
อืม
มันเป็นความลับของทางร้านค่ะ บอกว่าว้ายไปหัวเลย ผมไม่ได้ขอสูตรนะ เนี่ย ต้มไก่ยังไงไม่สุก จะกินได้เหรอมัน นี่ พวกขาวเนี่ย
เย็น
แซ่บเอ็นนั่น
ข้อยบ่มีแขว
ก็จัดเอ็นไปแล้วเออนิ่มเลย
อืม
เนาะ
แม่น
นิ่มมัน
พ่อ พ่อ ดู
อืมเก่งมาก
พ่อ
จ๋า
ชิ้น
มันกินอะไร
ชิ้นแดง ก็ชิ้นไม้ไง น่ากินไหมพ่อ
น่ากิน
โอ้
ไปเช็ดน้ำมูกออกมาไป
เอ็นไปเช็ดน้ำมูกออกหน่อย
ก็ออกมา
เบิ่งท่านผู้หายใจอย่างหรอ
ชุดไทย
ใกล้ๆอ่ะ
ชุดไทย
ชุดจงกระเบนน่ะบ่
อืม ไปหาใส่
ชุดกระเบนจงกระเบนคือขอบคุณครับ
อืม บ่ของนี่เนี่ยเป็นผ้าซิ่น
อ๋อ
เออโจงกระเบนแต่ว่าของผู้ชายเป็นโสร่ง
อืม นี่ในผ้าสิ้นกับซินเจ้าได้ตัดให้เอา
ใช่
ไฟไหม้ซื้อไส
ว่าครูระบุว่าถ้าไม่มีต้องใส่
เด้อ อืม
ใส่ชุดนักเรียน
วันอันนั้นติ
ห้ามซื้อ
เด้อ วันสุนทรภู่บ่
เออ
แม่มาใส่ยังไงอ่ะ
ไปก็สิบ่คือหมู่อีกเด้อ แม่นบ่ แต่ว่าใครมีก็ให้ใส่แม่นบ่ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่
อืมระบุห้ามซื้อ
โอ้ย
อืม เพราะมันสิ้นเปลืองเด้อ
อืม
พ่อจ๋า พ่อฝากให้
โอ้ขอบคุณค่ะ
จับ
จับเฉยๆค่ะเดี๋ยวจับให้โอเคไป
จับกินนะ
อืม
เออ
พ่อ พ่อพ่อไม่ต้องกินของหนู
เออพ่อไม่กินพ่อไปกินไปสั่งขี้มูกก่อนไป
อืมค่ะ
อ๋อเพิ่นระบุว่า
เอ้ย
ไม่ต้องซื้อเลย
ถ้าไม่มีห้ามซื้อ
อืม ถ้ามีให้ใส่ไป
ใช่ถ้าไม่มีให้ใส่ชุดนักเรียน
อืม ถ้าไม่มี เพิ่นก็ดีอยู่ เพิ่นมาสิ้นเปลือง
อืม ก็ชุดลูกเสือชุดหยังเพิ่นก็บ่ให้ใส่แล้วเด้อ
ครับ เด้อ
ให้ใส่แต่ผ้าพันคอซื่อๆ
อ๋อชุดลูกเสือติ
พ่ออยู่ไอศกรีมแล้ว
มันสิ้นเปลืองเด้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพ่ออืมไป นอกจากเรียนวิชาลูกเสือ จั่งสิได้ใส่ติ
อืม
พ่อเถอะ
โอเควางไว้
อามาประกอบ
เมื่อคืนคิดจั่งใดบุ ชวนข้อยมานอนข้างล่าง
ข้อยเห็นอยู่ มึงแสงไฟเหรออ๋อเฮ็ดหน่อยสองตัวนี่มันนอนข้างล่างบ่
สองคนพ่อสองคน
พ่อในหลอดน่ะ
นี่ลอย
นี่ เฮ็ดหน่อยสองตัวมันลงมานอนข้างล่างบ่วะ ได้ยินเห็นแต่แสงไฟ อืมครับ
เออ
นอนข้างล่างได้บ่แม่ซั่น
คือว่าตก คือว่าตกที่นอน
เออ
ข้อยถามมื้อเช้า
2 ทุ่มลูก
ว่า เฮ้ยทำไมมานอนข้างล่าง หนูตกที่นอนหนูก็เลยนอนนี่เลยว่าซั่น
ฮะ
บ่
มันตกบ่ทันได้อันนั้น บ่ทันได้นอน
อืม
กลิ้งไปจั่งใดบุ ร้องว่าซั้น
ข้อยว่าอยู่ เพราะงั้นข้อยรับแล้ว
บัดนี้ข้อยออกไปกินยา มันเลยบอกเจ้า นอนนอนไม่มีอะไรหรอก
อืม
<chuckles> แม่ออกมากินยาเฉยๆเท่านั้นนะ
แซ่บเอามากินเด้อกินได้
<laughs>
แซ่บไปเลย
ข้อยเยี่ยวทิ่ม